จริงๆเครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับพี่
เป็นเครื่องเช็คช่วงล่างระบบ chassis simulator นะครับจำลองการขับขี่โดยการเราเอารถขึ้นไปวางแล้วเราก็โยก
ครับ
แต่ถ้าเราขึ้นเครื่องนี้เราเห็นหมดลูกหมากล่าง rack นะครับคันชักไม้ตีกลอง
สามสิบก็แรงแล้วนะ สี่สิบก็พองพี่
อ่า
<laughs> ถ้าเกิดเข้ามาทำแบบเต็มระบบเลยนะ ขอเวลาไม่เกินสี่ชั่วโมง
ครับ
นะครับที่เร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไหล่มีครบ
ใช่ มีเลยครับทุกอย่างไม่ต้องรอนาน
เออ เลยทำให้เร็วไงถอดปุ๊บเปลี่ยนได้เลยในส่วนของยางดูดิว่า จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เนี่ยเยอะไม่เยอะนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ขอบยี่สิบ ชั้นนี้เป็นชั้นของโยโกฮาม่านะนะครับมีหมดทั้งยางเก๋งยางกระบะนะครับเนี่ยอย่างยางที่เป็นยางตัว Geolandar เนี่ยชั้นนี้ก็คือมีหลากหลายเลย
ครับ
บริเวณนี้จะมีโต๊ะนั่งรอมี Wi-Fi
ครับ
มีอาหารรองรับมีไอศครีมนะครับฝั่งนี้กินเท่าไหร่ก็ได้เหรอครับ
ไม่อั้นครับ
ไม่อั้น
มาที่นี่เอ่อต้องอิ่มท้องครับ
ครับสวัสดีครับผม M RodzingThailand นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราเอาเจ้า Fortuner ของเรานะครับมา test ช่วงล่างกันหน่อยนะครับช่วงนี้กระแสของการ test ช่วงล่างนะครับโดยใช้เครื่อง test นะครับมาแรงมากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการ test ช่วงล่างแบบนี้ครับทำให้เราได้เห็นเลยว่าช่วงล่างของเราเนี่ยมีเสียงดังจากจุดไหนนะครับรวมถึงลูกหมากลูกยางอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบช่วงล่างของเราเนี่ยตรงไหนสึกหรอตรงไหนเสื่อมนะครับเราจะมองเห็นได้แบบชัดเจนเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทำการเอารถไปขับ test ให้มันอันตรายนะครับหลายๆครั้งเนี่ยตัวผมเองเคยเปิดร้านเนาะพอเวลาเอารถออกไป test เนี่ยเราได้ยินเสียงดังจากช่วงล่างนะครับแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าเราอยู่บนที่นั่งคนขับนะครับเราจะไม่รู้เลยว่าเสียงเนี่ยมันมาจากไหนนะครับอย่างบางทีเนี่ยเราได้ยินเสียงเสร็จปุ๊บเราลงมาดูตอนรถจอดนิ่งๆเราก็ยังไม่รู้อีกว่ามันใช่จุดนั้นหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ครับที่นี่เขามีเครื่อง test ช่วงล่างเป็นเครื่อง test ช่วงล่างที่จะทำการเขย่านะครับสั่นให้รถมีอาการเคลื่อนที่นะครับเราจะได้เห็นถึงจุดต่างๆของช่วงล่างนะครับว่าตรงไหนมีการสั่นแล้วมีเสียงตรงไหนเสื่อมตรงไหนมีปัญหานะครับนี่ตอนนี้พี่เขาทำการเปิดเครื่องแล้ว พอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเราจะเห็นเลยรถเราเหมือนตอนนี้เหมือนตอนขับอยู่เลย นะครับตอนนี้เราเข้ามาดูช่วงล่างเราจะเห็นเลยว่าอะไรขยับบ้างลูกหมากทุกจุดจะขยับทีนี้ตรงไหนที่มันตีสายตรงไหนที่มันมาแตะตรงไหนเราจะมองเห็นจากตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านที่นี่ด้วยครับตั้งแต่เอาเครื่องนี้เข้ามานะครับลูกค้าเข้ามาเยอะไหมแล้วก็เครื่องนี้ช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างนะครับรวมถึงที่นี่เขาเป็นร้าน YCN ของโยโกฮาม่าด้วยนะครับเป็นร้านโยโกฮาม่า Club Network เดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของยางโยโกฮาม่ากับร้านนี้ด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมบิวนะครับทัชนนท์วงศ์ทรัพย์นะครับเป็นผู้จัดการร้านนี้ครับ HI-SPEED AUTOMAX ครับ
อ่าเราอยู่ที่ร้าน HI-SPEED AUTOMAX
ใช่ครับ
นะครับอยู่ศรีนครินทร์นะครับใกล้ๆปากน้ำเลยถ้าใครที่อยู่โซนสมุทรปราการร้านเราเนี่ยเปิดมานานมาก
ใช่ครับ จะร่วมร่วมยี่สิบกว่าปีแล้วครับตอนนี้
ๆยี่สิบกว่าปีนะครับที่อยู่ในถนนเส้นนี้เลยป่ะครับ
ใช่ครับอยู่ในตั้งอยู่ที่นี่ที่เดียว แล้วเราก็มีสาขาเดียวอยู่ที่นี่เลยนะครับ
อ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นร้าน YCN
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ครับเราเห็นว่าที่ร้านเราเนี่ยมีในส่วนของตัวเครื่อง
ครับ
ที่ไว้สำหรับเช็คช่วงล่าง
ใช่ครับ
นะครับจริงๆเครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับพี่
เป็นเครื่องเช็คช่วงล่างระบบ chassis simulator นะครับจำลองการขับขี่โดยการเราเอารถขึ้นไปวางแล้วเราก็โยกนะครับ
ครับ
โดยปกติแล้วทั่วไปก่อนที่จะมีเครื่องนี้เราก็จะมีการ
อ่า
test ขับโดยปกตินะครับ
ครับ
มันไม่จบนะครับ มันไม่ได้ยินเสียงอย่างที่ว่าทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ช่วงล่างบูทยาง เราใช้ยางโยโกฮาม่าที่นุ่มเงียบแล้วมันก็ต้องได้ประสิทธิภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมเราก็เลยทำการเอาเครื่องนี้เข้ามา test
ถูกต้องครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี้ยผมก็เคยเปิดร้านช่วงล่างเวลาเราขับ test เนี่ยบางทีเสียงดังมาเรารู้เราอยู่ข้างในรถเรารู้รถจอดปุ๊บตรงไหนล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกวิธีหนึ่งในการตรวจเช็คก็คือการขย่ม
ใช่ครับ
นะครับทีนี้การขย่มเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนการขับจริงถูกไหมพี่
ไม่เหมือนแน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่มีการโยกทางระบบ
อ่า ครับ
นะครับ ลูกหมากบางตัวอาจจะไม่ได้ทำงาน
อ่า
นะครับ แต่ถ้าเราขึ้นเครื่องนี้เราเห็นหมดลูกหมากล่างแรกนะครับ คันชัก ไม้ตีกลอง ลูกหมากกันโคลงอย่างเงี้ย ใช่ครับ
คือมันเห็นทั้งระบบเลยแต่ทีเนี้ยเครื่องเนี้ยก็คือเอาแค่เอาเครื่องขึ้นมาวางเสร็จปุ๊บอีกหนึ่งคนเท่านั้นในการตรวจเช็ค
ใช่ ใช่
ตัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับ volume ของความแรงอะไรอย่างงี้ได้ไหมพี่
ได้เลยครับ เราจะเริ่มจาก สิบ โดยมาตรฐานเราจะเช็คอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ แต่ maximum ของเครื่องนี้มันจะอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบ
ส่วนใหญ่สิบก็ยังไม่ไม่เห็นผลอะไร
ยังไม่เอายังไม่ออกอาการครับใช่
ครับ ขอลองปรับเลยพี่ถ้าปรับนี่เราปรับยังไงครับ
ได้เลยครับ เราต้องการมีการหมุนนะครับ ด้วยความแรงของเครื่อง ใช่
อ๋ออันนี้อันนี้เริ่มแล้ว
คุณเอมลองเลยได้ครับลองปรับดูใช่ฮะ
รถเริ่มสั่นแล้ว รถเริ่มสั่นเริ่มโยกแล้ว
<laughs>
แต่มันไม่อันตรายถูกไหมพี่
ใช่ครับ เพราะว่าเราล็อกฐานพื้นล้อให้มันเท่ากันทุกอย่าง
อืมนี่เห็นไหมพอเวลาเอารถมาจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะต้อง มีเหมือนเป็นล็อกฐานสี่ข้าง
ใช่ครับ
เพื่อให้มันอยู่ในระนาบเดียวแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยต้องต้องมั่นคง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงมีฐานด้านหลังในการรับด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ามันตกจริงๆก็ยังมีหอยรับอีกทีนึง
ใช่ครับ ยังมี safety อยู่อีกชั้นหนึ่ง
นะครับ อ่าเป็น safety เลยอันนี้ผมขอระดับที่เราปกติเราใช้ในการตรวจสอบได้ไหมพี่
ได้ครับ
อุ้ย สามสิบก็แรงแล้วนะ สี่สิบก็พอพี่
อ่า
<laughs> คือคือมันแล้วแต่รถด้วยไหม
<laughs> ใช่ครับแล้วก็แล้วแต่รุ่นรถด้วยครับใช่
อืมหุยนี่มันแรงมาก
เราจะเข้าไปดูได้เลยว่าการขยับของช่วงล่างอันไหนผิดปกติหรือไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ อันนี้คือปกติไหม
ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม เนี่ยขยับหมดทุกจุด อันนี้ผมเข้ามาดูได้ใช่ไหม
ใช่ครับดูได้เลยดูได้เลยครับ
เออแต่จริงๆก็ควรดูโดยช่างผู้ชำนาญการ
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้เลยว่า ลูกหมาก ตัวไหนมีปัญหารวมถึงยางเนี่ยอ่อนหรือไม่อ่อนเนี่ยเราจะเห็นจากตรงนี้ได้เลย
อ่า ใช่ครับ
อ่าเราควรเติมลมยางเท่าไหร่ไม่ต้องมาเถียงกันว่าเฮ้ยสมมติเราบอกให้เติมเท่านี้เฮ้ยมันอ่อนไปมันแข็งไปอย่างนี้เราจะเห็นเลยว่าเวลารถวิ่งเนี่ย
อ่า
ยางมันให้ตัวขนาดไหน
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็ถ้าเกิดใครนะที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับสามารถเข้ามาได้นะครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับมีบริการหลากหลายมากๆนะครับในส่วนของฝั่งนี้ที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดก็คือเป็นศูนย์ service
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ทำอะไรบ้างพี่
ที่นี่เราจะทำบริการทุกอย่างนะครับช่วงล่างนะครับเบรก
ครับ อ่า
โช้คอัพของเหลวเช็คระยะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น standard หรือว่าจะแต่งเราก็มีครบรองรับลูกค้าหมด
อ๋อสำหรับลูกค้าถ้าเกิดเข้ามาที่นี่แล้วอยากจะใช้บริการเครื่องนี้พี่ค่าใช้จ่าย
ครับ ต่อการทดสอบหนึ่งครั้งก็จะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ อืมเก้าร้อยเก้าสิบก็คือสมมติลูกค้าเป็นลูกค้าทั่วไปเลยขาจรสมมติดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บอยากที่จะมาเช็คช่วงล่าง
ครับ
ขึ้นเครื่องนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ ใช่ครับโทรมาอาจจะมีการจองคิวหรือว่าโทรมานัดได้อะไรอย่างนี้ก็เข้ามาต้องการทดสอบช่วงล่างตัวนี้ก็หนึ่งครั้งเก้าร้อยเก้าสิบบาท
นะครับแค่นั้น อ่า ครับ สำหรับเครื่องนี้พี่ผมเห็นโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้
ครับ
HI-SPEED AUTOMAX เลย
ครับ
ก็คือเราเป็นคนนำเข้ามาเอง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้
ถ้า มีร้านค้าหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
อ่า
นะครับเราเป็นเราจำหน่ายเครื่องด้วยแล้วพร้อมกับ
ครับ
training งานให้
ราคาเครื่องนี่พี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้เราตั้งราคาอยู่ประมาณแสนกลางๆนะครับใช่ถ้าต้องการก็ใช
ครับ อ่าก็เช็คราคาอีกทีละกัน่ นะครับก็คือตัวเครื่องนี้ในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีชุดตัวสั่นเนี่ยข้างหน้า
ใช่ครับ
นะครับสองเครื่องนะครับแล้วก็ข้างหลังด้วยไหมครับ
ใช่ครับแต่ตัวหลังมันจะเป็นไว้รองรับล้อฐานด้านหลังเฉยๆ
อ่า ครับอ๋ออ่าก็คือเป็นตัวฐานรองอยากให้มันเป็นชุดสวยๆก็คือครบเซตแบบนี้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับก็สอบถามพี่เขาได้นะส่วนบริเวณของการตั้งศูนย์จะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมียางอยู่ด้านหน้านะครับร้านนี้นะนอกเหนือจากในเรื่องของการทำช่วงล่างแล้วผมต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านที่ขายยาง
ใช่ครับ
Geolandar ตัว จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เนี่ยเยอะที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ ครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเยอะที่สุดแล้วก็เรียกได้ว่าเยอะที่สุดในประเทศก็ว่าได้
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูสต็อกกันเดี๋ยวไปดูกันหน้าร้านนะครับว่ามีลูกค้าที่ใส่ยาง Geolandar จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เยอะขนาดไหนครับไปครับ ก่อนที่จะไปดูยางกันแล้วก็ไปดูรถด้านหน้านะครับพอดีว่าคันนี้เนี่ยเสียบเข้ามาพอดีตอนที่เราถ่ายรถของเรากันอยู่นะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับแล้วก็กำลังเข้ามาเช็คช่วงล่างพร้อมกับเปลี่ยนยาง
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับยางเดิมของเขาเนี่ยเป็นโยโกฮาม่าอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นรุ่น
นะครับ
วี ห้าห้าสอง ครับ
วี ห้าห้าสอง แล้วคันนี้เข้ามาเปลี่ยนเป็นตัวไหนพี่
เป็น วี ห้าห้าสาม ตัวใหม่ล่าสุดเลยอัปเกรดนะครับ
อ่านะครับเห็นไหมลูกค้าเข้ามาตลอดเวลาด้วยความที่เราเป็น YCN อ่ะลูกค้าเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะ request เป็นยางโยโกฮาม่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ตะกี้ผมเห็นเขาขยับตรงตรงล้ออ่ะ
อ่าเป็นการเช็คลูกหมากแหลก
เหมือนลูกหมากแหลก
ใช่เริ่มมีปัญหา
น่าจะเริ่มมีปัญหา นะครับข้อดีของการเข้ามาที่นี่ก็อย่างที่เห็นแหละเข้ามาแค่เปลี่ยนยางอย่างเดียวแต่พี่เขาจะเช็คให้ลูกค้าได้ทราบนะครับลูกค้าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแล้วแต่ลูกค้า
ไม่เป็นไรเราเสนอไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการสมมุติว่ายางเกิดสึกหรอมากอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันยางให้เราใช้ได้
ครับ อ่า
สมรรถนะได้ร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
อ่านะครับลูกค้าจะโทษไม่ได้นะว่าเฮ้ยเนี่ยยางสึกเป็นเพราะเราหรืออะไรไงนี้เราต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับแล้วลูกค้าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนว่ากันอีกทีนึงแต่จริงๆแล้วผมแนะนำว่าถ้าเกิดมันเกิดอาการแล้วนะครับว่ามันเสื่อมมันสึกหรอหรือว่ามันมีปัญหาควรเปลี่ยนเลยทีเดียวนะครับไม่งั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนยาง
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
รวบรวมเงินให้พร้อมก่อนแล้วเปลี่ยนทั้งยางเปลี่ยนทั้งช่วงล่างพร้อมๆกันไปเลยนะครับโอเคไปกันต่อฝั่งโน้นครับแล้วตรงนี้นะครับเป็นบริเวณหน้าร้านของพี่เขาครับ
ใช่
High Speed Auto Max นะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าถนนศรีนครินทร์
ครับ ใช่ครับ
อยู่โซนไหนของถนนศรีนครินทร์พี่
ถนนเสรินฝั่งปากน้ำนะครับถ้าตรงมาจากแยกเทพารักษ์
ครับ อ่า
ก็จะต้องมากลับแยกสามแยกการไฟฟ้านะครับ
อ่า
แล้วก็ตรงขึ้นมาหน่อยจะเจอเราเลยป้ายโยโกฮาม่าเด่นเห็นเป็นสง่าแดงดำนะครับติดกับแบงก์กรุงศรีเลย
ครับ อ่า วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆทั้งที่เรามาวันธรรมดานะนะครับทีนี้ผมถามพี่หน่อยอย่างด้านหน้าร้านของเราเนี่ยบริเวณเราจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกับร้านอื่นๆที่เขาจะมีแบบมีที่จอดรถเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเวลาเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วจะทำไงพี่
ครับ เราก็ต้องมีการจัดคิว
ครับ
บริเวณจุดจอดรถนะครับ
อ่า
อ่าก็คือไล่เรียงเป็นคันแต่ว่าเรารองรับทุกคนได้มาตรฐานแน่นอนอย่างที่ว่าเรามีห้องรับรอง
ครับ ห้องพักอ่า
จะ ผ่อนคลายนะครับ
ครับ
อ่าก็สบายๆครับที่นี่เราดูแลกันกันเอง
อย่างถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์พี่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่เราเนี่ยประมาณกี่คัน
โดยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า
สิบแปดถึงยี่สิบห้าคัน
ใช่ครับ
รองรับทันเหรอพี่
ทันครับเพราะเรามีช่างโดยประมาณสิบแปดคนตอนนี้
โอ้โห
ก็คือเต็มพิกัดเลยนะครับเห็นเล็กๆแต่หลังร้านใหญ่นะครับ
ครับ เออ ฮะ เออเดี๋ยวไปดูกันบริเวณนี้ก็ยังเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางได้นะครับแล้วก็ตั้งศูนย์เลยตรงนี้นะครับอย่างคันนี้เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนยางนะครับเป็นยางตัว Yokohama Geolandar
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัว จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า อีกแล้ว
ใช่ครับแต่
ตัวนี้มีตัวอักษรสีขาวตัวอักษรสีดำ
ครับ ถูกต้องครับ
มี แอล ที
ถูกต้องครับ
นะครับมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะครับผมถามพี่หน่อยทำไมโยโกฮาม่าตัว จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ที่ร้านเราถึงขายเยอะ
หนึ่งเลยนะครับด้วยดอกยางที่ออกแบบมาด้วยทุกสภาวะถนนนะครับวิ่งได้ทั้ง
ครับ
all terrain และ highway terrain ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กับคนสมุทรปราการกรุงและกรุงเทพนะครับเพื่อการขับขี่บางคนเขาจะออกเสาร์อาทิตย์ก็คือออกไปต่างจังหวัด
ครับ ฮะ
นะครับบางคนก็วิ่งในเมืองก็มันโดดเด่นในเรื่องของการนุ่มเงียบอยู่แล้วคนเลือกใช้ตัวนี้เยอะที่สุดของร้านเรา
แล้วสังเกตดูลวดลายลวดลายของเขาเนี่ยคือจะไม่ได้แบบว่าเรียบจนเกินไป
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นเป็น เอช ที
ถูกต้องครับ
นะครับก็ยังแบบว่ามีความที่แบบว่าตะกุยได้มีตัวริมกาดนะครับที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นดอกชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับแล้วดูดิดอกยางเนี่ยคือไม่ได้ใหญ่จนถึงขนาดว่าเป็น เอ ที ที่เสียงดังนะครับคือใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับอย่างคันนี้
ใช่ ใช่
Fortuner ก็ใช้ด้านข้างคันนี้เป็นออกแนวลุยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเป็นกระบะ วีโก้
ใช่ครับ
เนี่ยพอเห็นเลยพอเวลาเราใส่กับตัวรถเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วอ่าล้างตัวหนังสือให้เป็นสีขาวจะเห็นเป็นลายแบบนี้เลย
ครับ โดดเด่นเลยครับ
ตัวนี้จะมีไซส์เป็นไซส์ไหนบ้างครับพี่ถ้าเป็นยางตัว จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ตัวนี้
ตัวศูนย์หนึ่งห้าเราเริ่มตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบห้า นะครับเป็นยางกระบะเรียกว่าตัวเตี้ย
ครับ อ่า
นอกเราก็จะมีพวก สอง หนึ่ง เจ็ด สิบ สิบห้า สอง สอง เจ็ด สิบ สิบห้า ได้ความสวยงามได้ความทน แต่ที่สำคัญคือนุ่มเงียบ
ครับ
นะครับ แล้วก็ขึ้นมาขอบ สิบหก
ครับ
นะครับ สิบเจ็ด เรามี ทุกวันนี้เรามีจนถึงขอบ ยี่สิบ แล้ว
เนี่ยเห็นไหมก็คือพอใส่เสร็จปุ๊บก็ดูลุยขึ้นมาแต่ถ้าเป็นตัว แอล ที ที่เราเคยไปถ่ายมา แอล ที เนี่ยดอกเขาจะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับเหมาะกับรถที่แบบว่าบรรทุกหนักด้วยหรือว่าลุยแบบชัดเจนลุยแบบเยอะๆอีกจุดเด่นของที่นี่นะที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาเยอะเพราะอะไรรู้ว่าเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการตั้งศูนย์มากๆเพราะว่าช่างเราเนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่างแบบ top secret
ใช่ครับ
ต้องซื้อตัวไว้แรงมากอ่ะเพราะว่ามีเขาเรียกมี how to ในการตั้งศูนย์
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้การตั้งศูนย์ของเราเนี่ยนอกเหนือจากลูกค้าหน้าร้านแล้วเห็นพี่บอกว่ามีศูนย์บริการ
ใช่ครับศูนย์บริการในละแวกนี้ในถนนศรีนครินทร์ก็จะมาใช้บริการที่นี่นะครับ
อ่า นะครับก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาจะเช็คช่วงล่างด้วยดูช่วงล่างด้วยแล้วก็ตั้งศูนย์เลยตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าภายในร้านมีอะไรบ้างปะที่นี่นอกเหนือจากการที่เราทำช่วงล่างแล้วตะกี้เราเห็นแล้วยางมีขายแน่นอนแล้วมีล้อแม็กด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับล้อแม็กนี่มีให้เลือกทั้งรถเก๋ง
ใช่ครับรถครับ
รถกระบะ นะครับแล้วเรามีทำอะไรอีกพี่
แล้วก็เราก็จะมีฟิล์ม
คือร้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วถัดไปจะมีธนาคาร
ใช่ครับ
แล้วถัดจากธนาคารไปเราจะมีเป็นศูนย์บริการติดฟิล์ม
ถูกต้องครับ
อ๋ออันนั้นคือเป็นร้านของเราเลย
ใช่ครับ
อืมก็คือเป็นร้านเป็นส่วนหนึ่งของร้านไฮสปีดเลย
ถูกต้องครับ
นะครับในส่วนของฟิล์มเนี่ยบอกเลยว่าตะกี้เราไปดูมานะครับตัวฟิล์มเองก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับรวมถึงมีตัวทดสอบฟิล์มด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับเราก็จะทดสอบได้ว่าฟิล์มอันไหนที่น่าใช้ฟิล์มอันไหนที่เหมาะสมกับเราอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
อ่ะมีฟิล์มแล้วมีอะไรพี่
มีฟิล์มแอร์รถยนต์เราก็ดูแลได้ใช่ดูแลได้ครับทุกอย่างแล้วก็จะมีในส่วนของเช็คระยะเช็คของเหลวทุกอย่าง
ทำแอร์ด้วย ครับ น้ำมันเครื่องนี่มีให้เลือกหลากหลายมากๆกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายก็คือของเหลวทุกทุกชนิดมีหมดเลย
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ผมบอกไม่หมดดูไว้แล้วแคปหน้าจอไว้ว่าอยากอยากจะใช้ตัวไหนอะไรยังไงอยากจะเข้ามาก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาเข้ามาที่นี่นะครับนี่ในส่วนของยางดูดิว่า จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เนี่ยเยอะไม่เยอะนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ขอบยี่สิบอันนี้คือขอบยี่สิบ
ถูกต้องครับขอบยี่สิบครับ
นะครับ
สองหกห้าห้าสิบยี่สิบ
เออเผื่อใครแบบว่าแต่งรถออกแนวแบบ วี ไอ พีหน่อย
ถูกต้องครับตัวนี้จะใส่อยู่ใน
เออ
Fortuner เยอะครับเพราะว่า
ครับ
Fortuner ตัวใหม่มันมายี่สิบ
ใช่ให้ขอบยี่สิบมาอยู่แล้ว
อ่าก็จะเลือกใส่ ล้อเดิมๆแล้วก็ใส่ตัวนี้ก็ดูดุดันขึ้น
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ด
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นยางติดรถในหลายๆรุ่นก็เป็นขอบสิบเจ็ดเหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวด้วยมีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับรวมถึงตัวยางของโยโกฮาม่าเองเนี่ยก็จะมีตัวอื่นด้วยอย่างอันเนี้ยก็จะมีพาราด้าอันนี้คือตัว Light Truck ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นี่เห็นไหมดูให้ดูบ้าง Light Truck
จะดุดุกว่า
ใหญ่
ใช่
นี่อันนี้คือตัวธรรมดา นะครับ เห็นไหมแต่แล้วแต่ชอบนะ บางคนเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า สายแต่งเองเนี่ยเราเองอ่ะเราก็จะรู้สึกว่า Light Truck มันโหดเราชอบ
อ่า
แต่เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะจำนวนการขายอ่ะเขาจะชอบแบบนี้มากกว่านะครับเขาจะชอบตัวธรรมดามากกว่า
ใช่ครับใช่ครับคนเราชอบคิดว่าพอดอกใหญ่ปุ๊บเสียงจะดัง
อ่า
อ่าโดยปกติแล้วแต่ว่าโยโกเนี่ย เรื่องดังไม่ต้องพูด
ครับ
ใช่ดังแต่แบรนด์นะฮะดังแต่แบรนด์อ่ายางไม่ดังแน่นอน
เขาขึ้นชื่อเรื่องเงียบอยู่แล้ว อ่า นะครับ ซึ่งแตกต่างกันกับผมนะกลับกันในส่วนของฝั่งสายแต่งรถอย่างพวกผมอะผมจะชอบแบบว่าดอกใหญ่ก่อน
อ่า
เสียงไม่เป็นไร
อ่าไม่ได้ซีเรียส
แต่ เออแต่ในเมื่อตัวโยโกฮาม่าเองเนี่ยดอกเขาใหญ่แต่เสียงเขาก็เงียบเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้แบบไหน
ถูกต้องครับ
มีมีเฉพาะบางไซส์นะตัว Light Truck อะแต่ถ้าสำหรับตัวเนี้ยคือมีทุกไซส์
ใช่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมห้องพักลูกค้าเนาะแล้วก็ต่อด้วยห้องลับของเรา
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะไปเดี๋ยวดูอันนี้คือห้องรับรองลูกค้านะครับ นี่ นี่คือส่วนของห้องรับรองลูกค้าครับ มีน้ำดื่มให้เลือกกาแฟกาแฟอยากจะชงอะไรก็ได้หมดเลย มีมาม่าด้วย คือหิวก็แวะมา <laughs> นะครับรวมถึงมีไอศครีม นี่ก็คือกินเท่าไหร่ก็ได้เหรอครับ
ไม่อั้นครับ
ไม่อั้น
มาที่นี่เอ่อต้องอิ่มท้องครับแน่นอนครับต้อง
ครับ เนาะเพราะในเคสวันเสาร์อาทิตย์อะอย่างที่บอกไปพี่เขาบอกเลยว่า สิบแปดถึงยี่สิบถึงยี่สิบห้าถึงบางทีก็ทะลุสามสิบคัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือต้องอาจจะต้องรอคิวนิดหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าบริเวณนี้เนี่ยคือบริเวณห้องเขาเรียกว่ารับรองลูกค้า
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแรกๆของประเทศไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับที่ทำห้องรับรองลูกค้าสำหรับลูกค้า YCN
ครับ
ลูกค้ามาเปลี่ยนยางรอนานอะไรเงี้ยเราสามารถมีที่นั่งรอพักผ่อน
อ่า
ได้เลย
บริเวณนี้จะมีโต๊ะนั่งรอมี Wi-Fi
ครับ
มีอาหารรองรับ
ครับ
นะครับคือหลายๆคนเนี่ยถ้าดูคลิปนี้เราพูดไปก็อาจจะบอกเอ้ยทุกร้านเขาก็มีแต่จริงๆแล้วคำที่บอกว่าเป็นร้านแรกเนี่ยคือมีก่อนใครเพื่อนเลย
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วพี่ที่เราทำร้านแบบนี้มา
เออเรามีเราจำหน่ายยางโยโกฮาม่าก็ร่วมๆสิบกว่าปีแล้วครับใช่
ครับ นะคือสมัยก่อนนะถ้าเกิดเราเข้ามาอู่อะอู่ก็จะบอกว่าลูกค้าก็ต้องนั่งรอแถวๆรถนั่นแหละ
ใช่ครับ
นะครับก็จะไม่มีห้องรับรองให้ลูกค้าเข้ามานั่งรอไม่มีน้ำดื่มฟรีหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีน้ำแหละแต่ไปเสิร์ฟธรรมดา
ครับ
แต่ไม่ได้แบบนั่งรอติดแอร์แบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือสามารถเข้ามาได้แล้วก็มีสินค้านะครับให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะอย่างด้านหลังเนี่ยก็จะมีโช้คที่เป็นโช้ค
ใช่ครับ
Profender นะครับมีพวกตรงเตงนะครับแล้วก็อันนี้คือเซตของน้ำมันเครื่องนะครับที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับรวมถึงนั่งรอแบบเย็นๆสบายๆนะครับด้านหลังนี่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  นะครับนี่เขามีเป็นเสื้อด้วยนะครับของเชลซี คือเมื่อก่อนเนี้ยทางโยโกฮาม่าเขา
ครับ
สนับสนุน
ใช่ครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมเชลซี
นะครับ อ่านะครับร้านที่เป็นร้านตัวแทนก็จะได้เป็นเสื้อตัวนี้นะครับมาไว้ที่ร้านอันนี้พี่เขาก็เอามาโชว์ไว้เลย
นะครับ ครับ
ไม่ได้แค่นี้ ตะกี้พี่เขาบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปเจาะลึกด้านบนเป็นสต็อกครับทั้งสต็อกยางทั้งสต็อกอะไหล่บอกเลยว่าถ้าดูคลิปนี้นะครับเราจะเปลี่ยนมุมมองกับร้านที่นี่เลย จุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนไม่เคยเห็น
ครับ
ลูกค้าก็ไม่ได้เห็น
ใช่ครับเป็นเรียกว่ากรุคลังของเรา
แล้วก็ ขึ้นมาที่ผมตกใจเลยนะเห็นหน้าร้านข้างล่างเนี่ยแบบหน้าร้านไม่ใหญ่มากแต่ข้างบนนี่คือคลังอะไหล่เลยนะครับแล้วก็มีอะไหล่ให้เลือกเยอะมากเนี่ยอย่างพวกกรองอากาศต่างๆนะครับมีทั้งของเดนโซเองนะครับมีของโตโยต้าก็มีของแท้มีให้เลือกทั้งของแท้ของเทียบ
ได้หมดครับ
นะครับแต่เน้นๆเลยนะเท่าที่ผมดูมานะอะไหล่ส่วนใหญ่เป็นคุณภาพนี่ฝั่งนี้อันนี้เป็นปีกนกอันนี้ในกล่องนี่คือของแท้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีรหัสเบิกทุกอย่างครับ
นี่
คัสซีรถเลย
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นของเทียบไต้หวัน
ไต้หวันครับใช่ของเทียบของเรา
นะครับก็สามารถเลือกได้
ตามงบประมาณเลยครับ ทุกวันนี้
คายาบ้านะครับก็จะมีพวกกันฝุ่นยางกันฝุ่นอะไรต่างๆมีเบ้าหัวโช้คครบเลยนี่โหนี่ลูกหมากนะครับลูกปืนนี่อันนี้ส่วนใหญ่คนทำช่วงล่างจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งแน่นอนครับ
นะครับ แท้ศูนย์มาจากศูนย์เลยก็ก็ใช้ยี่ห้อนี้เหมือนกัน
<laughs> ตีเอสเอสเค เลยครับบางบางรุ่นตีเลย
นะครับ นี่เพียบเลยนะครับมีของ ดี แม็ก
ครับ
Revo นะครับ
ครับ
Innova Vigo รวมถึงนี่มีของแต่งด้วยโลบานะครับ
ครับ
อืมรวมถึงมีของมือสองด้วย
ใช่ อยากได้อะไรแบบไหนเราจัดหาให้ได้ครบ
นะครับ อ๋อแสดงว่าที่เราเดินผ่านมาเนี่ยอย่างตรงศูนย์บริการของเราฝั่งนู้นเนี่ยก็คือลูกค้าเข้ามาไม่ว่าจะเกิดอาการใดๆของรถ
ทุกอย่างเลยนะครับ ได้หมดเราตรวจสอบเรามาถึงเราเช็ค ไม่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอาการอะไร เราขึ้นตรวจสอบโดยช่าง
เดี๋ยวดูให้
ดูให้
ครับ
หาให้จนเจอ พอเจอเราถึงเราเสนอลูกค้าดูว่าลูกค้าอยากจะทำงบประมาณไหน เราชี้แจงได้หมดเลย
ครับ
อยากจะจบแบบช่วงล่างราคานี้ราคาไหนได้หมดเลย
อ่าระบบไฟนะครับตะกี้เราเห็นแอบเห็นมีออสแลมตรงนี้ก็มีเก็บไว้
ครับ ครับเป็นบางส่วน
นะครับ อ่าก็เท่ากับจริงๆแล้วมีครบอ่ะโช้คนะครับมีหมดนะครับนี่อันนี้มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่ก็เน้นหลักๆเลยคือ Amaron
ใช่ครับ
นะครับ
เชื่อถือได้
นี่ลูกหมากเจ็ต
ใช่ครับ โดยเราจะเก็บรถรุ่นตลาดทั้งหมดนะครับโดยประมาณ
ครับ
สามสิบ รุ่นก็คือจะ Vios Vigo Jazz
ครับ
นะครับ Toyota พี พี วี ได้หมดเลย เอส ยู วี บ้านเรา
อื
นะครับ
มอันนี้เขาเรียกว่าเซ็ต Happy Meal
Happy Meal ฮะ
ลูกหมากทั้งคันของรถหนึ่งคัน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็มีให้เลือกเลยว่ารถคุณยี่ห้อไหน
ใช่ครับ
เขาก็จะมีลูกหมากครบๆเลยเนี่ยนี่เขาจะมีบอกว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมมีกี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นอันนี้เป็นของยาริสนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครบเลย เพราะว่าปัญหาท้องถนนบ้านเราเนาะมัน
โอ้โห
ขรุขระค่อนข้างเยอะ
ครับ
มันก็เลยจะทำให้ช่วงล่างจะเสียเร็ว
อ่า
นะครับ เราก็ซ่อมบำรุงไปตามระยะ
ครับ อย่างถ้าเป็นรถกระบะ
ครับ
จริงๆแล้วช่วงล่างอายุการใช้งานของเขานี่กี่ปีหรือว่ากี่หมื่นโลควรที่จะต้องดูแล
โดยปกตินะครับช่วงล่างเนี่ยมันจะเช็คตอนประมาณ แปดหมื่น โลขึ้น
ครับ
นะครับ จนถึงประมาณแสนสองเนี่ยในระยะของรถ ทั้งหมด
ครับ
ช่วงล่างนะครับ จะเริ่มมียางแตก
อ่า
นะครับ แล้วก็ลูกหมากเริ่มเสื่อม
ครับ
นะครับ เริ่มหลวมมีเสียงดัง
อ่า
อ่าหลักๆยังไง ห้าหมื่น โลถึง หกหมื่น เนี่ยเจอโชคแน่นอน แปดหมื่น ถึงแสนเนี่ยลูกหมากแน่นอน
ครับ
นะครับ
ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารถตัวเองเนี่ยระยะเท่าไหร่แล้ว ใช้ไปแล้ว feeling ในการขับขี่เป็นยังไงหลวมหรือเปล่าหรือถ้ามีเสียงดัง
ครับ ครับ
อันนี้ควรต้องรีบเข้ามาแก้ไข
ครับตรวจเช็คดีกว่าดีกว่าแก้ตอนที่มันจะมีปัญหาเรื่องกินยาง
นะครับ อ่า
ทำให้เสียหายไปจุดจุดอื่นเยอะขึ้น
ใช่
นะครับ
นะครับ แล้วพอเวลาเปลี่ยนแบบตอนที่มันเสียหายเยอะๆอ่ะ <laughs> มันเปลี่ยนทีแพงมากนะแต่ถ้าสมมติเราไล่เปลี่ยนทีละจุดเนี่ยมันก็จะไม่ส่งผลเยอะ
ใช่ครับ
อย่างสมมติยางเราเปลี่ยนไปใหม่ๆแทนที่มันจะวิ่งได้นาน
ใช่ครับ
กลายเป็นว่ายางวิ่งได้สัก สองหมื่น โลเฮ้ยกินไปข้างหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่
ต้องทิ้งทั้งเส้นแทนที่จะสลับได้สลับไม่ได้อะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
นะครับ ก็อย่าลืมตรวจเช็คในเรื่องของช่วงล่างด้วย นี่ครับ แล้วก็ห้องนี้เราเดินมาโดยบังเอิญ <laughs> เราจะไปดูสต็อกยางนะครับ มีของแอบอยู่ด้านในอีก อีกเยอะมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่องแล้ว มีกองน้ำมันเครื่อง
ครับ
โอ้โห ทุกยี่ห้อ
ครับ
แล้วก็น้ำมันเครื่อง นี่ โห น้ำมันเครื่องมีหลากหลายมาก ตะกี้ว่าเยอะแล้วนะ นี่ แล้วก็อย่างในส่วนของพวกรถที่ทำช่วงล่าง
อ่าโหลดยกได้หมดครับ
นะครับ นี่ มี อันนี้เขาเรียกหูแหนบ
ใช่ครับเป็นสาแหลก
นะครับหูแหนบ สอแรกแหนบ
อ่า
มีมาเต็มเลย มาที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดทำช่วงล่าง ตะกี้พี่เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดเข้ามาทำแบบเต็มระบบเลยนะ ขอเวลาไม่เกินสี่ชั่วโมง
ครับ
นะครับ ที่เร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไหล่มีครบ
ใช่มีเลยครับทุกอย่างไม่ต้องรอนาน
เออ เลยทำให้เร็วไงถอดปุ๊บเปลี่ยนได้เลย สมมุติถ้าเกิดว่าร้านบางร้านที่เขาแบบว่าต้องวิ่งซื้ออะไรอ่ะ บางทีมันช้าต้องรออะไร
ใช่ครับรอกว่าจะหยิบกว่าจะได้มาไม่ตรงอีกอะไรอีก
ใช่ไหม เออไม่ตรงวิ่งกลับไปเปลี่ยนอีก เอาง่ายๆ ถ้าเราจ้างมอไซค์วินหรือว่าขี่มอไซค์ไปซื้อเนี่ย อย่างน้อยมีครึ่งชั่วโมงไปกลับ อันนี้รอครึ่งชั่วโมงแล้ว สมมุติถ้าเกิดหลายอย่าง อาจต้องวิ่งหลายร้าน อันนี้ที่เดียวนะ
ใช่
นี่มีครบหมดเลย ตะกี้ห้องนู้นก็มีเต็มแล้วนะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูสต็อกยางกัน เห็นบอกว่ายางที่เนี่ยสต็อกเยอะมาก ย้ำอีกทีนึง หน้าร้านดูไม่ใหญ่ครับ แต่ขายเยอะมาก เขาต้องมีอะไรดีแน่ๆเลย เดี๋ยวไปดูยางกันไป นี่ครับ แล้วเราขึ้นมาบริเวณชั้นบนขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นตึกคูหา
ครับ
นะครับ เราใช้พื้นที่ได้แบบคุ้มค่ามากๆ ข้างบนตึกเนี่ยก็คือแต่ละชั้นน่ะจะแบ่งเก็บของเป็นสต็อกนะครับ ตะกี้เป็นอะไหล่นะครับ รอบนี้เป็นยางแล้วนะครับ ยางนี่คือชั้นนี้เป็นชั้นของโยโกฮาม่านะนะครับ มีหมดทั้งยางเก๋งยางกระบะนะครับ เนี่ยอย่างยางที่เป็นยางตัว Geolandar เนี่ยชั้นนี้ก็คือมีหลากหลายเลย
ครับ
นะครับ ทั้งตัว จี หนึ่งศูนย์ห้า จี หนึ่งศูนย์หกนะครับ
ครับ
นี่มีตัว ซี วี นะครับ
เอส ยู วี ครับ
อ่า นะครับ มีครบเลย อันนี้คือส่วนเก็บ
ใช่ครับ
เวลาขนขึ้นขนลงไม่ได้ลงขึ้นลงบันได มีวิธีขนขึ้นขนลงเดี๋ยวไปดูกัน เวลาเราเอายางขึ้นลงมาเก็บวันนี้พี่
ครับ
เราทำยังไงพี่
เราก็มีวิธีการที่เร็ว
ฮะ
สะดวกไวนะครับไม่เปลืองแรงเราโดยใช้ ลิฟต์ขนยาง
อ่ามีลิฟต์จริงๆมันคือรอกใช่ไหมครับ
นะครับอ่า ใช่ครับเป็นรอกแล้วเราก็เอาสลิงร้อยกับยางเพื่อถ้าแต่ว่าได้ทั้งลงและขึ้น
อันนี้เป็นรอกไฟฟ้านะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ขึ้นลงตรงนี้ด้วยเนื้อที่นะในกรุงเทพเนี่ยที่มันแพงนะครับแล้วข้างบนเราเป็นแนวสูงนะครับก็เลยเอาขึ้นมาเก็บด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็คือทางที่เนี่ยต้องบอกเลยว่ายางโยโกฮาม่าแบบแน่นๆนะครับถ้าเกิดไม่มีที่ไหนที่ไหนหาไม่ได้รอนานมาที่นี่
ใช่ครับ มานี่เลยมาเลย
นะครับรวมถึงอะไหล่ด้วยตะกี้เราได้เห็นไปแล้วอะไหล่เยอะมากนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของยางโยโกฮาม่านะครับรวมถึงในเรื่องของการทำช่วงล่างเซ็ตช่วงล่างต่างๆและอะไหล่ด้วย
ครับ
จะติดต่อพี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
มีทั้ง Google ก็ search HI-SPEED AUTOMAX ได้เลยนะครับส่วนใน
ครับ
Google Map ก็เหมือนกัน search ชื่อเจอเลย
ครับ
แล้วเราก็มี
อ่า
Facebook นะครับ Instagram นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่อง ไลน์ แอดทางติดต่อของเราครบเลย
อ่า HI-SPEED AUTOMAX
ใช่ครับ
นะครับอยู่ศรีนครินทร์นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็น YCN ร้านแรกของกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการเลยนะครับไม่ธรรมดาในเรื่องของการบริการอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของยางเราได้เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับว่าที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดานะครับมีครบทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการบริการช่วงล่างนะครับระบบเครื่องยนต์อะไรต่างๆที่นี่ service หมดเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะเข้ามาใช้บริการก็ตรงนี้เลยใกล้ๆครับศรีนครินทร์ครับ
ครบ
HI-SPEED AUTOMAX ครับส่วนสำหรับคลิปนี้พี่เขาพาเราเนี่ยมาเจาะลึกทุกส่วนทุกมุมทุกซอกของร้านไปแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับส่วนสำหรับคลิปต่อไปเราจะไปร้านไหนนะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมสองคนขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ